อิเมโคปนาจัสมันโตเตระสะสังคาดิเซซาธรรมมาอุเดสังอากระชันเตสันเจตนิกาสุกะวิสัตภิอัญญตระสุปินันตาสังคาดิเซโซโยปนาทิกุโอตินโนวิปรินเตนะกิเตนะมาตุกามนะสติงกายะสร้างสังกังสมาปฏิยะ Ataga hangwa we mai ga anya tarasa anya tarasa angga ta parama senang sang ka di yo pana o tinno wi parino te na ki te na ma tu mang tu thon la hi wa aja o pha sai ya ya tha tang yu wa yu wa ting me yo pana o tinno wi parino te na ki te na ma tu ga ma ta santike ataka ma parikari ya ya mang ya เอตัดดังผากกินีปาริจริยานังยามาดิสังที่ละวันตั้งกันลยาณธทรมังพระมาจาริงเอเตนะทำเมนะปริจริยาติเมทุโนปสันนิเตนะสังขาดิเศสอโยปนติคุสันจริตังสมาปเจิยะอิทิยาวาปุริสัมมาติงปุริสัตสวาอิทิมติงจายตเนวาจารตเนวาอันตมโสตังขันไมกาจะปิสังขาดิเสโอ

ดีขะโซดวานะสัมมิตติโยสุกตะมบิดาิยาติริยังสัตันตราภิกขุอาปิเนตัมบาวัตุเตสนายาเตหิภิกขุหิวัตุงเดเสตัมบังอนารัมพังสัพปริกัมันังสารัมเพเกภิกขุวัตุเตมิงอปริกัมะเนสัญญาติกายะโกติงการยะภิกขุอานาภิเนยะวัตุเตสนายาพมานังวาอติการเมยะตั้งหาดิเสโสมหันหละกัมปนาภิกขุนาวิหารังการยะมาเนนะนัตสามมิกังอตุเตสังปิ คอภิเนตบาวัตถุเดสนายะเดหิพิคูหิวัถุงเดเสตบังอนารัมพังสัปริกะมณังสารัมเพเจพิคุวัตุสิงกปริกมะเนมหันละกังวิหารังการรยะพิคูวะอนาภิเนยะวัตถุเดสนายะสังฆาดิเสโซโยปนาพิคุพิคุงดุทโดโซอปติโตอมูลเกนะปาราชิเกนะธรรมเมนะอนุทังใจยาอเปวะนามนังอิมมัมมบรหัมจริยาจาวยันติตโตอปเรนะสัม เยนะสมนุกาหิยมาโนวาสมนุกาหิยมาโนวามูลกันเจปาตังอธิกรนองโหติภิกขุจะโดสังปฏิภาติสังคาดิเศสโสโยปนะภิกขุภิกุงดุทอโดโซอปติโตอันย่ภิกยัตตาอธิกรณตสกินจิเดสังเลสมังอุปาดายะปาราจิเกะธรรมเณนะอนุทังเตยะ อาเปวะนามาณังอิมัมมะบรหัมเจริยาจาเวยันติตะโตว์อภเรนะสมะเยน่ะสมนุกาหิยมาโนวาอะสมะนุกาหิยมาโนวาอัญญะภากิยันเจวะตังอธิกรณองโหติโกจิเตโสเลสมะตโตอุปาดินโนภิกขุจะโดสังปฏิภาติสั่งขานิเตโสอัง โยปนะพิขุสมังกตสสังขจะเพดายะปะระกเมยยเพดนณสังวัตนิกังวาอธิกรณองสมาดายะปะไกยติภิยะ โซภิคุภิคุหิเอวามัสสะวัจณียโยมาอายะมาสังฆะสะสร้งขัดสะพเภดายะปะรกมิเอตนาสรงวัตตนิกังวาอธิกรณังสมาดายะปะไกหะอัตภาพเสเมตายะมาสังเขนะสมังโกหิสังโฆสมุดะมาโนอวิมัตมาโนเอกุดเดโซภาสุวิหรติติ เอปัญจะโซภิกขุภิกขุหิวัจมาโนตเถวะปะกันนิยะโซภิกขุภิกขุหิยาวัตติยังสมานุภาสิตัมโบตัตตะปะปินิสตัจญายาวัตติยันเจสมานุภาสิยะมาโนตังปะปินิตตัจญาอิเจตังกุตะลังโนเจปะปินิตตัจญาตังหาดิเทตตัวตัจเทวะโกปนะภิกขุตะภิกขะหอนติอนุวัตตะกามะกวานะกาเอโกวาโะเววาตะโยวาเตเอวังมดยง มาอายตมันโตเอตังพิกุ้งกินปีอาวัจุตถธรรมวาดีเจโซพิกุวินยะว่าดีเจโซพิกุอัมมากันเจโซพิกุฉันดันจะรุจินจะอาไดจะโวหรติจานาติโนพาสติอัมมากัมเปตังกมติติ เตพิคู่พิคู่หิเอวะมัสสุวัจนียามาอายัตมันโตเอวังอวาจุทธะนาเจโซพิคุธรรมวาดีนาเจโซพิคุวิริยาวาดีมาอายัตมันตานัมปิสังขะเพรโดรุกิทะเสเมีตาเยตมันตานังตั้งเกนะสมังโหิสังโฆสัมโมดาโนอวิบัติมาโนเอกุเตโซภาสุวิหารตเติเอวันจะเตพิคู่พิคู่หิวัจมานาตเทวะปะกันในยุงเตพิคู่พิคู่หิยาวะติยังสมโนภาสิตัมบาตัสสะ ปัินิสัง伽ยะยาวตติยันเจสามนุหาสิยามานาตังปัินิสัจยุงอิเจตังกุจลังโนเจปัินิสัจยุงสังฆาดิเทโตอ่นภิกขุปเนวะดุบะจัจจาติโกโหติหุนเดสะปริยาเปเนสุสิฆาเปเนสุภิกขุหิสหธรรมิกังวัจมาโนอัตานังอวะจันนียังกะโรติ มามังอายตมันโตกินจิอวัจุทากันลยานังวาปาปะกลงวาอห์มปายตมันเตนะกินจิวะฆ่ามีกันลยานังวาปาปะกลงวาวีระมาธาจัสมันโตมะมะวจนายาติโสภิกขุภิกขุหิเอวะมัจัวจนิโยมาอายตมาอัตตานังอวัจนิยังอากาติวจนิยะเมวะอายตมาอัตตานังกโรตุอายตมาภิภิกขุวะเดตุสหธัตถเมนะภิกขุปิอายตมันตังวะขันติสหธัตถเมนะเอวังสังวัฏฐานะ พระกวาโตปารีธาญนดีดังอัญญะมัญญะวัจเนนะอัญญะมัญญะวุฒาปเนนาติเอวันจะโซภิกขุภิกขุหิวัจมาโนตะเทวะปะกันใิยะโซภิกขุภิกขุหิยาวัตติยังสมโนภาสิตัมโบตัตสัตตุนิสตังญายาวัตติยัญเจสมโนภาสิยะมาโนตังปะตุนิสตเจียอิตเจตังกุตลังโนเจปะตุนิสตเจียตังหาดิเจโส ภิกขุปเนวะอัญญะตรังกามงวานิกะวาอุปนิสายาวิหารติกุลดูสโกปาปะสมาจาระตตสโคปาปะกาสมาจาราดิทันติเจวัสยัญติจะกุลานิจเตนะดุทานิดิทันติเจวัสยัญติจะโซภิกขุภิกขุหิเอวะมัสเวจเนโย อายตมาโคกุลัดดุสโกปาปะสมาจาโรอายตมะโตโคปาปะกาสมาจาราดิสันติเจวะสิยันติจักุลานิจจายะสมะตาดุทานิดิสันติเจวะสิยันติจักปะกามตายะสมะอิมัมมะอาวาสะอะลันเตอิทาวาเสนนาติเอวันจัสรภิคุภิคุหิวุจมาโนเตภิกขุเอวังเวตเดยยท่ัณฑะมิโนจะภิกขุโดสังฆมิโนจะภพิคุมโหกามิโนจะภิกขุภิกามิโนจะภิกขุ ຕາດິຕິຄະຍາອະປະຕິຍາເອກັດຈັງພမ္ມາເຈນຕິເອກັດຈັງນະພမ္ມາເຈນຕິຕິໂສພິຄູພິຄູ히ເວະມະສະວັດຈະນິໂຍມາອາ นาจาริกู้ชั่นดะ伽มิโนนาจาริกู้โดสกามิโนนาจาริกู้โมหกามิโนนาจาริกู้เผยกามิโนอายตสมะโคกุละดูสโคปาปะสมาจารโออายตสมะโตโคปาปะกาสมาจาราดิสันติเจวะสิยันติจักกุลานิจักยตสมะตาดุทหานิดิสันติเจวะสิยันติจักปะกามกายตสมะอิมัมมาอาวาสะอะลันเตอิทาวาเจนาเตเอวันจะโสภิกขุ ผูหิวจักรมาโนตะเทวะปกัณ์ในยะโสภิคุภิคูหิยาวตติยังสมโนภาสิตัมโบตัสสะปะตนิสังายะยาวตติยัญเจสมโนภาสิยะมาโนตังปะตนิสัจเยยะอิเตตังกุสลังโนเจปะตนิสัจเยยะสังฆาดิเสโส uditha ko ajesamanto terata sangha deta samma nawa pratama pratikarjata roya watadi jaka jesang pikhu anya terangwa anya terangwa apa jituwa yawatihang jana pratnica ตาวัติหังเตนะพิคุณาอากามาปริวัตฐบังปริวุธาปริวาเตนะพิคุณาอุตริงชาระตังพิคุมานตายะปะฏิปจิตตบังจินมะมานันโตพิคุเะติยาวีสติกันโนพิคุสรังโฆตัฏฐะโสพิคุอเพตัมโบเอเกนะปิเจอูโนมีสติกันโนพิคุสังโฆตังพิคุงอภเพยาโสจะาพิคุอนาภิโตเดจะพิคุกาไรยาอยังตัฏฐะรามีจิ ตถายัตสมมันเตปุชามิปจิธาปริสุทธาดุติยมปิปุชามิกจิธาปริสุทธาตติยมปิปุชามิปติธาปริสุทธาปริสุทธายัตสมมันโตตัตมาตุนนีเอวะเมตังทาริทารยามิ